แต่ว่าพี่ก็เลยคิดว่าตัวเองพี่ไม่ใช่ศิลปิน พี่เป็นแม่ค้าที่วาดรูปได้แค่นั้นเอง เพราะว่าพี่วาดภาพขายไง สวัสดีค่ะ พี่ช่วงเส้นสีนะคะ ชื่อจริงทันชนกบุญยรัตน์อายุ 48 ปี เปิดร้านมาเส้นสีนี้จดทะเบียนพาณิชย์มาก็นี่ปีที่ 21 ปีแล้วมั้ยเมื่อก่อนพี่ก็เปิดร้านเพ้นเล็บ ก็รับงานศิลป์ทั่วไปนี่แหละ พี่จบครุศาสตร์ศิลปะมา ก็จะเป็นงานพุทธศิลป์นี่สินะคะ พี่ก็จะวาดรูปน้ำโบสถ์น้ำวัด เวลาบ่มีงานพี่ก็ไป วาดรูปเอาบุญ อยู่น้ำซุ้มประตูวัด แต่ช่วงนี้ก็มีกระปิดกระปอยค่ะ ก็จะเป็นพวก วาดใส่กระจูด แล้วก็ภาพล้อเลียน พี่กำลังทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ภาพล้อเลียนซึ่งเป็นของที่ระลึกขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงาน วันเกิด congratulation พวก แบบรับปริญญาอย่างนี้นะคะทั่วไป งานศิลป์ทั่วไปเพ้นคู่แนว ช่วงหนึ่งกะกระแดะไปซักลาย แล้วมันเส้น ผังผืดทับเส้นประสาทพี่พามือพี่ก็เลยเซาเฮ็ดก็เลยให้ลูกชายไปเฮ็ดต่อตั้งแต่ประถมเด้หัวเจ้าของเรียนหนังสือบ่เก่งปึกมักเล่นเด็กหลังห้อง วาดการ์ตูนการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะแหมพี่จะวาดขายบ่ได้วาดขายดอกให้หมู่อ่าน จ้างคนละ2 บาท แต่ว่าพี่ก็เลยคิดว่าตัวเองพี่ไม่ใช่ศิลปิน พี่เป็นแม่ค้าที่วาดรูปได้แค่นั้นเอง เพราะว่าพี่วาดภาพขายไง คือคำว่าศิลปินมันให้คำจำกัดความคือยังไงล่ะ คือคุณต้องแบบว่า โชว์งาน ขายงานไล่เส้นปึ๊บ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 แล้วก็ต้องมีสตูดิโอ มีแกลเลอรี่อะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาแบบว่าติดต่อเข้าไป สร้างผู้หญิงบอก สร้างผู้หญิงบอกมันคือบ่จังสินะ ด้วยความจำกัดความของคำว่าผู้หญิง มันก็เราก็แบบถูกจำกัดพื้นที่ไปเขียนอยู่หลังพระประธาน ซึ่งมี อยู่ซุ้มประตูสูงๆเขาก็บางวัดมคทายกเขาก็ซีเรียสอยู่นะ แต่ว่าบางวัดเนี่ยพอเขาว่าเขาเฮ็ดเอาบุญบ่ซีเรียสเว้ยหานั่งร้านให้เสยเลย ก็ได้อยู่ มันก็ สีที่เราได้จากความเป็นผู้หญิงอ่ะมันจะมีสีสันที่มีลูกเล่นที่แบบมันก็เข้ากับงานของเรา งานภาพล้อเลียนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้สีที่ออกมาได้แบบโดนใจผู้หญิง เวลาให้ของที่ระลึกนี่สินะคะ พี่ยังคิดว่า เราไม่ได้จะดูถูกตัวเอง แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายตัวเองไว้ต้องเป็นศิลปินไงหยุด พี่ตั้งเป้าหมายตัวเองว่าได้ทำงานที่เรารัก พี่เรียนจบศิลป์มาพี่ก็จะเป็นตอนเด็กๆก็คิดว่า ไม่รู้จักคำว่าศิลปินรู้แค่คำว่าจิตรกร ไม่รู้ว่างานนี้ตั้งแต่เด็กๆมันจะสร้างอาชีพให้เราได้ไหม หูแค่ว่ามักกะวาด มันแลกได้เงินชิ้นแรกก็200 300มันก็สำหรับพี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเด้ ก็บ่มีหยังนอกเหนือจากคำว่าทำในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่ชอบชอบในสิ่งที่ทำ แล้วมันก็จะ เหนือสิ่งอื่นใดน่ะเฮาฮักงานใดเฮาก็เฮ็ดงานนั้นแหละ แล้วมันก็จะออกมาดีเอง พี่ว่ามัน ไม่จำเป็นที่จะต้อง สร้างรายได้มากมาย แต่ว่ามันตอบโจทย์ในชีวิต ตอบโจทย์ความต้องการ คำว่าศิลปินหรือจิตรกรนี่ มันจะเป็นกลุ่มเล็กๆ แต่ว่ากลุ่มนี้มันก็จะบ่คือชาวบ้านเขาดอก อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะไปตีโจทย์คำจำกัดความออกไป พี่ก็ไม่รู้จะให้นิยามยังไงนะว่ามีในหัวคิดบ่ออก
ช่วงนี้มีผลงานอย่างดอก
แก้วราคาเริ่มต้น ถ้าเป็นหน้าคนเนี่ยจะเริ่มต้น 300 บาท เพราะว่าพี่คิดเป็นหน้าเลย เพราะว่าเราจะดึงความจุดเด่นของเขาออกมา แต่ถ้าเป็นฟอนต์ธรรมดาก็เริ่มต้น 50 บาท ก็แล้วแต่สีนะว่า paint จักสี ถ้าเป็นภาพล้อเลียนพี่จะเริ่มต้นที่ 300 กระดาษ A4 ต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งหน้า กระจูดเท่ากันค่ะ ถ้าเป็นภาพพวกการ์ตูนพวกเนี้ย จะเริ่มต้น100 200แล้วแต่พื้นที่
อันนี้คือรวมกระเป๋าบ่ยังบ่รวม
บ่รวมกระเป๋า กระเป๋าลูกค้าเอามาหรือว่าเราก็ถ้ามันต้องการเราก็ไปหาซื้อมาให้ เพราะว่าเราบ่มีของสต็อกบ่มีสินค้าสต็อกเราต้องสั่งนะค่ะ
ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อพี่ช่วงได้จั่งใด
ก็ Facebook ช่วงเส้นสี
เบอร์โทรมีไหมครับ
094-278-3512 ค่ะ